สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวมาเลเซีย ไทยแลนด์ดีที่สุดในเอเชียสำหรับใช้ชีวิตหลังเกษียณ จากการจัดอันดับประเทศที่เหมาะจะใช้ชีวิตหลังเกษียณมากที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบสอง ประเทศไทยได้อันดับที่ สิบเอ็ด ของโลก และเป็นอันดับที่ หนึ่ง ของเอเชียด้วยคะแนน เจ็ดสิบสองจุดเก้า ซึ่งเหตุผลคือประเทศไทยเป็นประเทศที่มีอากาศดี อาหารอร่อย ค่ารักษาพยาบาลไม่แพงมากจนเกินไป และผู้คนค่อนข้างเป็นมิตร จนทำให้ชาวต่างชาติจำนวนมากเลือกประเทศไทยเป็นบ้านหลังที่สอง สำหรับเมืองที่ได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติ ก็มีกรุงเทพมหานคร เชียงใหม่และหัวหิน สำหรับประเทศที่ได้อันดับหนึ่งเป็นประเทศปานามาด้วยคะแนน แปดสิบหกจุดหนึ่ง จากเหตุผลเป็นประเทศที่มีความปลอดภัยสูงที่สุด มีค่าครองชีพที่จับต้องได้มากที่สุด และผู้คนเป็นมิตรมากที่สุด จากเพจข่าวเซียนาฮาเลียนมาเลเซีย ก็มีชาวมาเลเซียได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวมาเลเซียท่านแรกครับ เป็นเรื่องที่ถูกต้องสำหรับคนเกษียณที่เลือกประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทาง เพราะคนอายุมากจะมีอาการปวดกล้ามเนื้อ ข้อและกระดูก ซึ่งไทยแลนด์ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นโรงนวดนานาชาติ ท่านต่อไปครับ ไทยแลนด์และอินโดนีเซียกำลังเดินหน้า แต่มาเลเซียยังคงจมปักอยู่กับที่ เพราะประชาชนมีแนวคิดเหยียดสีผิวและศาสนา ท่านต่อไปครับ เกษียณแล้วควรเลือกใช้ชีวิตที่เหลืออย่างมีคุณค่า เช่นไปสักการะอัลเลาะห์ที่นครเมกะหรือเมดินา ไม่ใช่เลือกมาสถานที่ที่จะเพิ่มบาปให้กับตัวเอง ท่านต่อไปครับ มีแนวโน้มว่ามาเลเซียกำลังจะล้าหลังกว่าอินโดนีเซีย ต่อไปคนมาเลเซียจะต้องเข้าไปทำงานที่อินโดนีเซีย ส่วนไทยแลนด์ไม่ต้องพูดถึง ถ้าวันไหนที่ทรัพยากรน้ำมันของมาเลเซียหมด วันนั้นไทยแลนด์จะแซงพวกเรา ท่านต่อไปครับ สำหรับฉันไม่มีประเทศไหนดีที่สุดเท่ามาเลเซีย การได้ใช้ชีวิตหลังเกษียณที่นี่จะช่วยให้ฉันละเว้นการทำบาปได้ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ ฉันไม่แน่ใจว่าอะไรคือความเหมาะสมสำหรับการเป็นประเทศที่น่าใช้ชีวิตหลังเกษียณของสยาม เพราะมีแต่อบายมุขและเข้าถึงได้ง่ายด้วย ท่านต่อไปครับ ฉันคิดว่ารัฐปีนังของมาเลเซียสมควรจะเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับการใช้ชีวิตหลังเกษียณ และคิดว่าหัวหินของไทยแลนด์คงไม่เหมาะสม ท่านต่อไปครับ ชาวต่างชาติหลายคนที่เกษียณแล้วเดินทางไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทย ฉันคิดว่าพวกเขาต้องการเพียงแค่ความสุขทางกายเท่านั้น เช่นผู้หญิงและแอลกอฮอล์ ท่านต่อไปครับ ฉันคิดว่าเมืองมะละกาของมาเลเซียเป็นสถานที่ที่ดีที่สุด ไม่ใช่กรุงเทพหรือหัวหินของประเทศไทย ท่านต่อไปครับ ฉันชอบวันหยุดเทศกาลของประเทศไทย เพราะมันมีบรรยากาศที่รื่นเริงและสนุกสนานมาก เช่นเทศกาลสงกรานต์ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ ฉันก็ชอบแต่เมื่อไหร่ไทยแลนด์จะเปิดประเทศสักที ท่านต่อไปครับ ใครจะว่ายังไงฉันไม่สน แต่ฉันว่ามาเลเซียดีที่สุด ท่านต่อไปครับ เป็นการจัดอันดับที่ดีมาก แต่จะให้ดีมากกว่านี้ถ้าเพิ่มหลักเกณฑ์ทางศาสนาเข้าไปด้วยสำหรับการประเมินผล อย่าใช้เกณฑ์ความสุขที่นำไปสู่การสร้างบาปมากเกินไป ท่านต่อไปครับ ถ้าฉันเกษียณแล้วฉันคงไม่ไปประเทศไหน ฉันจะใช้ชีวิตหลังเกษียณที่มาเลเซียนี่แหละ เพราะมันดีที่สุดสำหรับฉันแล้ว ไทยแลนด์ไปได้แค่ไปเที่ยวพักผ่อน ท่านต่อไปครับ ไทยแลนด์มีแต่อบายมุขเช่นสถานที่เที่ยวดื่มกิน ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมชาวตะวันตกถึงชอบไปใช้ชีวิตหลังเกษียณที่นั่น จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ ใช่ ไทยแลนด์มีแต่อบายมุขแถมยังเป็นแหล่งทำมาหากินของแก๊งมิจฉาชีพต่างชาติอีกด้วย ฉันว่าไม่เหมาะกับการใช้ชีวิตหลังเกษียณเพราะมันไม่ปลอดภัย ท่านต่อไปครับ มาเลเซียเป็นประเทศที่ดีที่สุดสำหรับการคอร์รัปชันของนักการเมืองและเจ้าหน้าที่ของรัฐ น่าจะมีการจัดอันดับตรงนี้ด้วย รับรองมาเลเซียติดหนึ่งในสิบอันดับแรกของโลกอย่างแน่นอน ท่านต่อไปครับ เครียดกับการทำงานมาทั้งชีวิตคงไม่แปลกถ้าต้องการจะไปใช้ชีวิตหลังเกษียณที่ประเทศไทยเพื่อคลายเครียด แต่คงไม่มีโอกาสได้พบอัลเลาะห์อย่างแน่นอน ท่านต่อไปครับ การจัดอันดับโลกไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหน อันดับจะเปลี่ยนไปทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนผู้นำและรัฐบาลใหม่ เพราะมันขึ้นอยู่กับนโยบายการบริหารประเทศณปัจจุบันนั้นด้วย ท่านต่อไปครับ ความผิดพลาดในการจัดอันดับไร้ซึ่งมาตรฐานทางจริยธรรม มาเลเซียสมควรเป็นประเทศที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการใช้ชีวิตหลังเกษียณ เพราะผู้คนที่นี่ปฏิบัติตามพระประสงค์ของอัลเลาะห์อย่างเคร่งครัด จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ มาเลเซียไม่ใช่เป็นแค่ประเทศที่เหมาะกับการใช้ชีวิตหลังเกษียณเท่านั้น แต่ยังเป็นประเทศที่เหมาะกับการทำงานอีกด้วย ท่านต่อไปครับ ประเทศมาเลเซียของฉันเป็นประเทศที่ดีที่สุดสำหรับผู้อพยพหนีเข้าประเทศ และนักการเมืองทุจริตคอร์รัปชัน ท่านต่อไปครับ ขณะที่ไทยแลนด์ได้เป็นประเทศที่เหมาะกับการใช้ชีวิตหลังเกษียณที่ดีที่สุดในเอเชีย ส่วนมาเลเซียก็ได้เป็นประเทศที่เหมาะกับการใช้ชีวิตของนักการเมืองที่โกงกินที่ดีที่สุดในเอเชีย หรืออาจจะเป็นที่ดีที่สุดในโลกก็ได้ ท่านต่อไปครับ อดีตสยามประเทศเดียวที่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตก แต่ตอนนี้พวกเขากลายเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตกโดยไม่รู้ตัว เพราะมองไปทางไหนของประเทศก็มีแต่ชาวต่างชาติ ผู้หญิงและแอลกอฮอล์คือสิ่งที่ผู้คนเหล่านี้ปรารถนา ท่านต่อไปครับ มาเลเซียต้องการแค่นักธุรกิจและเงินลงทุนเท่านั้นเพื่อเข้ามาพัฒนาประเทศ ดังนั้นจึงไม่ค่อยมีนโยบายที่ดึงดูดคนวัยเกษียณ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ คุณรู้ไหมคนวัยเกษียณที่ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ มันก็เหมือนพวกเขาเอาเงินไปลงทุนนั่นแหละ เพราะค่าใช้จ่ายทุกอย่างพวกเขาจะจ่ายเองทั้งหมด เช่นค่าอาหารและที่พัก รวมไปถึงค่ารักษาพยาบาลอีกด้วย ท่านต่อไปครับ เหตุผลที่ชาวต่างชาติไม่ค่อยอยากจะมาใช้ชีวิตหลังเกษียณที่มาเลเซีย เป็นเพราะพวกเขารู้สึกว่าคนมาเลเซียชอบเหยียดสีผิวและศาสนา ท่านต่อไปครับ คนมาเลเซียส่วนใหญ่คิดว่าการปล่อยให้ชาวตะวันตกเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศมากเกินไป มันจะทำให้สังคมของมาเลเซียเสื่อมลง แต่หารู้ไหมว่าที่สังคมมาเลเซียเสื่อมลงทุกวัน เพราะคนมาเลเซียเองนั่นแหละที่เป็นคนทำ ท่านต่อไปครับ ไทยแลนด์พวกเขาคิดว่าการปล่อยให้ชาวต่างชาติวัยเกษียณเข้ามาอยู่ในประเทศ มันไม่ใช่ภาระ แต่มันเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประเทศมากกว่า ซึ่งฉันก็คิดว่าพวกเขาคิดถูก ทัศนคติของชาวมาเลเซียท่านสุดท้ายครับ ถ้ามาเลเซียคิดว่าทรัพยากรน้ำมันที่มีอยู่ภายในประเทศจะสามารถเลี้ยงคนทั้งชาติได้ตลอดไป ก็คงไม่ต้องไปสนใจรายได้อย่างอื่น แต่ความเป็นจริงแล้วทรัพยากรน้ำมันที่มีอยู่ มันจะหมดไปภายในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวมาเลเซีย ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งชาติครับ